ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ หากคุณไม่มีบุญสัมพันธ์กับปู่ คุณคงไม่ได้เห็นคลิปนี้อย่างแน่นอน ใครได้รับชมคลิปนี้แล้ว ลองอธิษฐานบอกชื่อนามสกุล พร้อมทั้งขอพร ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ปาฏิหาริย์มีจริงอย่างแน่นอน ใครปรารถนาสิ่งใดลองคอมเมนต์กันเข้ามา แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจเมื่อขอพรเสร็จแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนสมหวังโชคดีสำเร็จทุกท่านไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ หากคุณไม่มีบุญสัมพันธ์กับปู่ คุณคงไม่ได้เห็นคลิปนี้อย่างแน่นอน ใครได้รับชมคลิปนี้แล้ว ลองอธิษฐานบอกชื่อนามสกุล พร้อมทั้งขอพร ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ปาฏิหาริย์มีจริงอย่างแน่นอน ใครปรารถนาสิ่งใดลองคอมเมนต์กันเข้ามา แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจเมื่อขอพรเสร็จแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนสมหวังโชคดีสำเร็จทุกท่านไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ หากคุณไม่มีบุญสัมพันธ์กับปู่ คุณคงไม่ได้เห็นคลิปนี้อย่างแน่นอน ใครได้รับชมคลิปนี้แล้ว ลองอธิษฐานบอกชื่อนามสกุล พร้อมทั้งขอพร ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ปาฏิหาริย์มีจริงอย่างแน่นอน ใครปรารถนาสิ่งใดลองคอมเมนต์กันเข้ามา แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจเมื่อขอพรเสร็จแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนสมหวังโชคดีสำเร็จทุกท่านไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ หากคุณไม่มีบุญสัมพันธ์กับปู่ คุณคงไม่ได้เห็นคลิปนี้อย่างแน่นอน ใครได้รับชมคลิปนี้แล้ว ลองอธิษฐานบอกชื่อนามสกุล พร้อมทั้งขอพร ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ปาฏิหาริย์มีจริงอย่างแน่นอน ใครปรารถนาสิ่งใดลองคอมเมนต์กันเข้ามา แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจเมื่อขอพรเสร็จแล้วนะครับ